สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ ก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีฮะลงเกี่ยวข้าว 983 นะฮะที่เมื่อคืนดูไปนะฮะก็โซนนี้มันก็แห้งแล้วเนาะ ซึ่งมันก็สุกแบบ 100% แล้วนะครับผมก็กำลังลงเกี่ยวกันอยู่ฝั่งนู้นนะฮะทั้งหมด 15 ไร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าจะได้ผลผลิตกันที่เท่าไหร่นะครับผมก็ดูรวงดูความโค้งความน้ำหนักนะครับ ผมก็ คาดหวังนะฮะไม่อยากให้มันหลุดเนาะนะฮะก็คาดหวังไว้อันนี้ก็โค้งสวยกันนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมบรรยากาศกันครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาดูแล้วอาจจะอัปเดตเป็น ไฟล์ภาพนะครับผมว่าได้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ราคากันอยู่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวติดตามบรรยากาศกันครับ ทีมงานตีหนูนี่เยอะเลย นี่ที่เกี่ยวแล้วนะครับผมผลผลิตขึ้นมานะฮะ ไปเทด้วย นี่สี่อุ้มแล้วนะครับ ทั้งหมดก็15 ไร่ ดูข้าวครับ สะอาดดีครับผมมีเขียวนิดหน่อยตามหัวคะนาฮะแต่ก็สะอาดดีโดยรวม ก็คาดหวังเต็มไร่เต็มนานะครับนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ตามดูกันต่อนะครับผมว่าสรุปแล้วจะได้ผลผลิตเท่าไหร่แล้วก็ราคาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ข้าวโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าปนน้อยมากนะเม็ดเต็มสวยเลย ประทับใจนะรอบนี้